สวัสดีครับผมวันนี้วันที่เจ็ดมีนานะครับสองพันห้าร้อยหกเอ้ยเจ็ดเมษายนนะครับผม สองห้าหกแปดนะครับผมมื้อนี้ทางร้าน สมจัน ซาวด์เปิดให้บริการตามปกตินะครับผม รับซื้อรับแลกรับเทิร์นนะครับประเมินราคา นะครับรับเอาของใหม่ นะครับของเก่ามาแลกของใหม่นะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้วันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับทางร้านสมจัน ซาวด์เปิดให้บริการตามปกตินะครับตู้ลำโพงซับเบสสิบแปดนิ้วมือสองนะครับก็มีให้บริการ ก็ ยังมีเหมือนเดิมนะครับมีแผ่นดินไหวแล้วก็ ที เอ นะครับหรือว่า ไทยออริโอนะครับมีสองใบ นะครับส่วนมือหนึ่งนะครับก็จะเป็นค่ายของ อาจารย์อีทออริโอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ นะครับมีให้ชมกันนะครับใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับราคานี้รับเอง นะครับผม อันนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับที่ส่งมานะครับส่งมา ตีเทิร์นนะครับจากลำปลายมาศนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แกะนะครับของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับเดี๋ยวจะเปิดแกะแล้วก็เช็คดูนะครับเวลาที่ลูกค้าส่งของมานะครับผมก็ขอร้องนะครับให้เขียนเบอร์โทรหรือที่อยู่ติดต่อมาในกล่องด้วยนะครับบางทีส่งมาไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับไม่รู้จะหาเฟซไปช่องทางไหนนะครับก็ไม่เจอนะครับก็เลยขอเป็นแบบว่าเขียนเบอร์โทรมาด้วยนะครับเมื่อมาถึงก็เช็ค นะครับเช็คเรียบร้อยประเมินราคาแล้วก็จะติดต่อหานะครับว่าราคาเท่าไหร่ใช้งานได้ไหมมีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับหรือว่าเสียหายระหว่างขนส่งหรือเปล่านะครับผม อ่ะวันนี้เปิดร้านตามปกตินะครับวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับก็คือดอกลำโพง พี อาร์ นะครับดอกลำโพงสัญชาติไทยแท้นะครับสายพันธุ์แกร่งไว้อย่างนั้นนะครับสี่สิบมิลนะครับเป็นโครง คล้ายๆกับดอกเห็ดนะครับเมื่อก่อนจะเป็นโครงเหลืองนะครับสี่สิบมิลไว้สี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้อยู่ที่ราคาที่ สามพันห้าร้อย บาท นะครับสเปคเดียวกันกับตัวไอ้ตูดกีบสองชั้นนะครับผม อันนี้ก็สองชั้นเหมือนกันนะครับราคาเท่ากันเลยนะครับสเปคคล้ายๆกันต่างกันแค่รูปร่างหน้าตานะครับผม แล้วก็มีอะไรมาอีก อันนี้มิกเซอร์นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่รวมส่งตัวนี้นะครับอันนี้ สี่พันสามร้อย Power Mix นะครับตัวใหญ่ สิบสอง ช่อง นะครับ อ่ะมี power มือสองมานำเสนอนะครับเครื่องขยายอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ เอ็ม เค ซี นะครับรุ่น เอ็ม เค สองห้าศูนย์หนึ่ง ยู เอส บี นะครับ ใช้งานปกตินะครับผม แล้วก็ ดี บี เอ็กซ์ Devialet สองหกศูนย์ ตัวนี้ สี่พันสามร้อย นะครับ ใช้งานปกติ นะครับผม หรือว่า Pro Eurotech นะครับ ก็มีของใหม่มือหนึ่งนะครับ มีพร้อมจัดจำหน่ายนะครับ สี่สี่ห้าศูนย์ นะครับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่ง แล้วก็เป็น Martin สี่หนึ่ง ไอ สี่หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ สิบแปด นิ้ว แปด ดอกนี่สบายใจได้เลย เนิบเนิบนึบนึบนะครับ น้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัม ซี เอ สามสิบ นะครับ หรือว่า ซี เอ ยี่สิบ นะครับ ก็มีพร้อมจัดจำหน่ายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมือสองยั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 งขาดอยู่นะครับ เพราะมือสอง นะครับผม แล้วเป็นพวกไม้ลอยมิกเซอร์นะครับ ก็มีจะจำหน่าย นะครับ ดอก สิบห้า นิ้วนะครับ ดอก พี อาร์ นะครับ ตัวนี้ไว้สี่ไว้คอสี่นิ้วนะครับ ดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เบสนี้ไม่ต้องพูดถึงกระหึ่มแน่นอนนะครับ สเปคอย่างกับ สิบแปด เลยนะครับ อ่ะแล้วก็ power mix นะครับ mixer นะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้ขายโลนะครับผม วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ เปิดให้บริการตามปกตินะครับ ผมรับแลกรับเทิร์นของเก่าแลกของใหม่นะครับอ่ะพามาดูอีก หนึ่งโกดัง <laughs> สวัสดีช่วงนี้มันช่วงเทศอ่าหน้าฝนนะครับ ก็เลยอยากจะหลบฝนเข้ามาหน่อย นะครับมีดอกลำโพง พี อาร์ นะครับ มีสต็อกนะครับ พร้อมจัดจำหน่ายนะครับ สั่งซื้อวันนี้ทันใช้สงกรานต์แน่นอนนะครับ นี่จะเป็นรุ่นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ อันนี้ยี่สิบห้ามิล อันนี้สามสิบเอสี่สิบมิลนะครับ มีพร้อมจัดจำหน่ายนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับอ้อลืมแจ้งนะครับ อืมอันนี้ ดอกสิบสอง อบอ้อมสิบสองนิ้วนะครับ ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขายโลนะครับ เหลืออยู่สอง สี่ หก แปด ประมาณสิบดอกได้นะครับ ดอกละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทของใหม่นะครับ ขายโลนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหลืออยู่สิบดอก นะครับ แล้วก็แจ้งนะครับ ตู้เสียงกลางตอนนี้ของเราเหลือพวงเดียวนะครับ นี่เหลือพวงสุดท้าย นะครับเหลือพวงสุดท้ายนะครับ เหลือชุดเดียวนะครับ ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลย เจอกันอีกหลังเทศกาลสงกรานต์นั่นแหละนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สนใจสนใจตัวไหนโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผม แล้วก็เหลืออีกสองใบนะครับ อันนี้ใบละ สามพันห้าร้อย นะครับ เป็นดอกกิฟ อ่า ส่วน เสียงแหลมเป็นดอกฟรีในเครือของไอบ้านะครับ เป็นตู้ขอบเหล็กเต็มใบนะครับผม ขอบเหล็กเต็มใบนะครับ พร้อมดอกพร้อมดังนะครับ อันนี้ใบละ สามพันห้าร้อย เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ ของใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เหลืออันนี้สองใบนะครับ แถมฟรีเพจหลังนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับผม อ่ะโอเค สนจิตสนใจตัวไหนเขาโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ